อสังหาช่วงโควิดสรุปว่ามันดีจริงหรือเปล่า มาฟังกันค่ะวันนี้นะคะ อันแรกสุดคุณต้องรู้ก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการที่จะซื้อนั้นนะคะ เราซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าซื้อเพื่อการลงทุน ถ้าวันนี้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่ามันอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของทำเลที่ตั้งเรื่องของราคานะคะ หรือโปรโมชั่นต่างๆที่ออกมานะเยอะแยะมากมาย และถ้าวันนี้คุณซื้อเพื่อการลงทุนแล้วล่ะก็ คุณต้องศึกษานะคะว่าโครงการนั้นที่จะไปซื้อนะคะ มีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน มีคนเช่าหรือเปล่า หรือว่านะคะเข้าออกสะดวกไหมนะ เป็นแหล่งชุมชนหรือเปล่านะ เป็นแหล่งจ้างงานหรือเปล่า และอีกอันหนึ่งคือว่าเป็นเรื่องของราคา ราคานั้นลดต่ำจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นราคาที่แบบยังเขาเรียกว่าออกมาเพื่อล่อให้เรานะเข้าไปลงทุนอะไรแบบนี้เป็นต้น นี่คือนะคะเป็นสิ่งที่วันนี้ถ้าคิดจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือซื้อเพื่อการลงทุนนะคะในช่วงโควิดนั้น เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะ นี่คือเคล็ดลับสาระน่ารู้ที่ควายมาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ถ้าหากท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหา ก็สามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ และถ้าสนใจในเรื่องของการลงทุน หรือจะขายฝากอสังหานะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ ก็สามารถนะคะให้บริการได้ในทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ฝากติดตามกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ